5, 4, 3, 2, 1.
จากโลกไป จะได้ไปอยู่กับยาย
ความห่วงใยสานใจยายเป็นเชือกฟัน จับให้มั่นแล้วเดินตามยายต่อไป
ด้วยความหวังและพลังใจสู่จุดหมาย ยายไปไหน จะตามติดไปอยู่กับยาย
ดิฉันเองนะคะ ก็มาเตรียมงานตั้งแต่เมื่อวานแล้วค่ะ แล้วก็ตื่นตั้งแต่ตี 4ค่ะ มาต้อนรับสาธุชนในวันนี้
พวกเราครับอาสาสมัครครับก็ได้มาทำหน้าที่นะครับที่แท้จริงนะครับช่วยงานพุทธศาสนานะครับแล้วก็อะไรหลายๆอย่างซึ่งก็ประทับใจครับเพราะว่าอย่างน้อยเราก็จะได้ตามติดตามคุณยายครับไปสู่ที่สุดแห่งธรรม
เนี่ยค่ะ ก็เลยรู้สึกเป็นเกียรติอย่างมากเลยค่ะ ที่ได้มาร่วมงานและยังมาเป็น คนจัดงานในครั้งนี้ค่ะ ก็ประทับใจมากเลย ถึงจะเหนื่อย ถึงจะตื่นแต่เช้าต้องมาเตรียมงาน แต่ก็ไม่เคยท้อค่ะ
ก็อย่างที่เรารู้กันว่าคุณยายมาสร้างวัดเพื่อจะสืบสานวิชาธรรมกายใช่ไหมคะก็เลยอยากที่จะ ทำปณิธานของท่านนะคะให้ ให้งอกงามยิ่งขึ้นไปค่ะ ก็เลยกลายเป็นผู้ประสานงานพี่เจนนะคะ ก็สร้างเครือข่ายคนดี ไปทั่วมหาวิทยาลัยค่ะ
นี้อากาศจะร้อนนะครับ แล้วก็อาสาสมัครของเรานะครับตื่นตั้งแต่เช้านะครับ ตั้งแต่ตี 4นะครับลงมาลงพื้นที่รับบุญ ตอนนี้เวลาก็ล่วงเลยมาถึงประมาณบ่ายโมงแล้วนะครับ ก็สังเกตว่าอาสาสมัครแต่ละคนนี่รับบุญได้อย่างแบบว่ามีใจมีกำลังนะครับ เพื่องานพระศาสนานะครับ
ครั้งนี้ที่เราจะได้มาบูชาธรรมคุณยายนะครับ ก็โปก็อาจจะ มีปณิธานนะครับในการรักธรรมะนะครับ ในการนั่งสมาธิให้ดียิ่งขึ้นไปนะครับ ที่จะรักษาใจของตัวเองให้ใสสะอาดตลอดเวลาเหมือนอย่างเช่นคุณยายได้เลยครับ
ความดีเพื่อคุณยายหนึ่งอย่างนะคะ ก็จะ รักการปฏิบัติธรรมค่ะ จะพยายามแบบว่าปฏิบัติธรรมทุกๆวัน เป็นแบบรักการปฏิบัติธรรม รักษาศีลประพฤติพรหมจรรย์ค่ะ สาธุ
โลกใบนี้ ฉันเป็นใจ ที่ทำให้ฉันได้เจอกับเธอ ร่วมมือกันเพื่อสิ่งนั้นที่ยิ่งใหญ่จะเป็นได้ถ้าเราช่วยกัน แค่มีเธอ แค่มีฉัน ก็เท่านั้นฝันคงเป็นไปอย่างที่ใจอยากให้เป็น สุดขอบฟ้า ที่แสนไกล จะแห่งไหนที่ใดถ้ามีเธอไปจะมีฉัน เป็นเพื่อนใจ อย่าหวั่นไหวให้เธอเชื่อฉัน ร่วมมือกันเพื่อสิ่งนั้นที่ยิ่งใหญ่จะเป็นได้ถ้าเราช่วยกัน แค่มีเธอ แค่มีฉัน ก็เท่านั้นฝันคงเป็นไปอย่างที่ใจอยากให้เป็น